สวัสดียามเช้า ตื่นขึ้นมา ก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ นี่ครับ อะไรขาวๆ เนี่ย อาโค้ก นักงาบ่โค้ก งายาวกว่างวงแล้ว กินเยอะ ออกเยอะนะครับ เอ้า ยี่เนาะ ยังไม่ได้เก็บกวาดนะครับ เยอะมาก เยอะมาก เยอะจริงๆ เลย ก้านยาว ทำหน้าที่ที่บ้านให้เสร็จเรียบร้อยถึงจะลงไปทุ่งได้นะครับนี่ เก็บกวาดรักให้น้ำให้หญ้า <coughs> ดูจะอ้อนครับ มาดูเด็กขี้อ้อนครับวันนี้ ให้ใจครับ 3 ปีแล้ว <coughs> ที่ไว้วางใจ ไปมาเป็นช้างขี้เล่นนะครับ ขนุนของเรา <coughs> ให้ภาพบรรยายนะครับนี่ ดูความน่ารัก อยู่ของเขา นี่นะครับ ความไว้เนื้อเชื่อใจ กว่าจะไว้ใจกันได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย 3 ปีนะครับ 3 ปีที่รับมาดูแลในความดูแลของครอบครัว พลายศิริมงคล พลายโค้กนะครับนี่ ไปๆ มาๆ แรกๆ ไม่อ้อนนะครับ แรกๆ เพิ่งมาเล่นหลังๆ นี่ครับ ไว้ใจ ไว้ใจเต็มร้อยแล้ว เขาเป็นช้างขี้เล่นนะครับ ไปๆ มาชอบจับมือ ให้ไปโหนงาเล่นนะครับ ก็จะใช้งวงจับ จับมือควาญไปโยน ไปให้โหนงานะครับ <coughs> สู้กันต่อไปนะครับ FC ทำงานก่อนครับ ให้ภาพบรรยาย ดูความน่ารักของไอ้อนานายขนุนของเรานะครับ น้องเล็กประจำบ้าน พลายศิริมงคล พลายโค้กครับ ฮึบ ขี้เล่นครับ ขี้เล่น เล่นไปเล่นมาครับ แรงเยอะนะครับ แรงเยอะ มาอยู่ในขอบเขตนะครับ บางทีเล่นแรง เล่นจนเกินกำลังนะครับ เกินกำลังบางที แรงเขา แรงช้างกับแรงคนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เฮ้ย นี่นะครับ วางไว้เนื้อเชื่อใจ แต่ก่อนไม่เคยเป็น จับมือไปแล้วครับนี่ นี่ จับมือไปแล้ว โอ้ย อี ดูตา จะได้เก็บไหมขี้นี่ ฮะ จะได้เก็บไหม ฮะ จะได้เก็บไหมเนี่ย ดูฟันหน่อยสิ นุน อ้าปากดูฟันหน่อย ดูฟันหน่อย โอ้ย โค้กว่าทำอะไรนั่น นี่ก็จะได้เก็บกวาดหลักสิบนะครับ เล่นอย่างนี้เลย โยกไปนี่ครับ ฮึบ ฮึบ หนึ่ง สอง ฮึบ ดึงมือไปเล่นครับ ดึงมือพาไปเล่น เห็นไหม ดึงมือไปไหน ไม่เอาแล้ว นี่ พอแล้ว เก็บกวาดหลักแล้ว ไม่เล่นแล้วครับ ฮึบ ฮึบ ไม่พอใจ ฮึบ ไม่พอใจ ทำยังไง ฮึบ ฮึบ ไม่พอใจครับ อันนู้น โตเป็นหนุ่มแล้ว ฮึด ฮึด อึบ ยกล้อครับ ยกล้อครับ ไม่พอใจครับ นุนไม่พอใจเหรอ ฮะ อันนู้นไม่พอใจเหรอ เล่นไม่ดูแรงตัวเอง เบาๆ ก็รู้สึกแล้ว แรงช้างกับแรงคนนะครับ โอ้โห งอนแล้ว งอนแล้ว น้อยใจแล้ว โอ้ เก็บมา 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 เก็บ เก็บมา เก็บมา เก็บมือ เก็บมือถือมา เก็บมา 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 เก็บ เก็บมา มา มา บนมา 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 มา เก็บมา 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 ดึงมา เก็บมา เก็บไป เก็บมา เก็บมา เก็บ เก็บมา เก็บ เก็บมา เร็ว โอ้ ยอดเยี่ยม เล่นพอแล้วครับ เก็บกวาดก่อน ไม่ไหวแล้ว เก็บกวาดแล้ววันนี้ นี่แหละความน่ารักของเขาครับ ขี้เล่น ไปๆ มาๆ เป็นช้างขี้เล่นครับ จากแรกๆ นี้ ต่างคนยังไม่ยอมกันครับ แรกๆ ความไว้ใจยังไม่มี ปรับนิสัยกันยังไม่ได้นะครับ จูนนิสัยกันยังไม่ได้ ยังไม่รู้นิสัย พอให้ความไว้วางใจแล้วก็จะขี้เล่นนะครับนี่ เป็นช้างขี้เล่นไปอีกแบบ แต่เล่นก็ต้องอยู่ในขอบเขตนะครับ เล่นในอยู่ในขอบเขต บางทีก็เตลิดนะครับ มีปรามกันบ้างเล็กน้อย ก็ไม่ให้เตลิด ขอบคุณ FC นะครับ เอาความน่ารักของขนุนกับโค้กที่อยู่บ้าน ให้ชมบรรยากาศที่บ้านนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกินข้าวกินน้ำก็ไปลงที่ทุ่งต่อนะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจ FC ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โชคดีมีชัยทุกท่านตลอดปีตลอดไปครับ